แบบไม่เหลือแบบเหลือนิดๆหน่อยๆอ่ะ
กินไหม
น้ำให้ก่อน
รสเนาะ สักพักกินไม่หมดเท่ากับหมด เหลือหรือเปล่าเห็นไหมเขาบอกว่าขายได้1,000ตกลงขายได้เท่าไหร่กันแน่
ตอนแรกอ่ะ1,500คือแม็กจริงๆแล้วก็ต้องรอมาส่งพรุ่งนี้มาเติม
ก็พรุ่งนี้ไง
รับปากเหรอถามฮะ
ไม่ถามดูก่อน อันนั้นน่ะคือทำเผื่อให้แล้วเพราะความจริงมีมอนเท่าไหร่นะ
จริงๆมี1,000
จริงๆมี1,000ก็ประมาณนั้นแหละ เอาเหรอมันเคี้ยวดังไปปะเอาใหม่ ยังดังอยู่ปะ
ไม่รับอ่ะ
หนูปิดปากแล้วนะ
อะไรกับ อะไรกัน แปะอันนี้ไว้ ไปหายไม่เอาแล้ว
เราให้แปะนานๆ
เอาแล้ว
เขาไม่กินแล้วทุกคน พี่บุ๋ม ผอมเต้นนานไหม ก็อาจจะนาน ก็ไม่รับ จบ
เขาไม่รับสายใช่
ทำไมหนูไม่เลือกกินฝรั่งอะ กินฝรั่งดีกว่าปะ ไม่ พอกินมังกินเจอะไรอย่างนั้นอะมันจะหิวบ่อยไงพี่พีทรู้ออกมา
ใช่ไม่มีกา
มันไม่อยู่ท้องอะ พอแล้ว ขออีกสองคำ เผื่อพรุ่งนี้ไม่กรอบนี่ เดินทางเยอะเกิน เหนื่อย ใช่ค่ะรสชาด้วย ไปไหนอ่ะ ฮะ
สำรวจโลก
อาจจะไม่อยู่
ไอ้โทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหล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  ยังมีตะกร้าปักได้ปะ
อาจจะขี้เกียจเหรอไม่รู้
มีปะมีออเดอร์ปะ หมายถึงว่ายังขายได้อีกปะ เอา เออแป๊บหนึ่งนะพ่อโทรมา ได้เท่าไหร่แป๊บหนึ่ง1 นาที ฮัลโหลฮะ
หอ
ได้ก็ออก 8 โมง
เทใส่ด้วยกัน หรอ
อ๋อได้ฮะ
นี่ไง
ไม่น่าจะเยอะ ได้ ครับ
ก็อาจจะยัง
พ่อโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้ออก8 โมง ฮัลโหล มีไหมปัก ฮะปักได้ไหม
ตาแดงมาก
มันเหลือกี่ชิ้นหรอ หรอ อ๋อ แต่พรุ่งนี้มาส่งใช่ไหม
และก็บุ้ง
ไม่100ไหม
ทุ่งข้าวสาลี่
ก็กำหนดในตะกร้าไปดิเดี๋ยว เออ
ยังไม่มีก็ไม่ต้องปากพีท เดี๋ยวมันจะซวยเดี๋ยวตะกร้าไปอีก
เอา
อะไรวะก็ยากเหมือนกันนะคะหรืออันนี้ก็อยู่เหรอ เฮ้ย เขาทำมันยังไงอ่ะ
อ่าถูก หมด ใช่เหรอ ไออันที่เราปักทิ้งไว้อะเหรอตอนนู้นเลยนะ เรียบร้อยเลยโอเคตามนั้น
พรุ่งนี้มาปะ พรุ่งนี้หนูตื่นเช้า
บายบาย ไม่เหลือแล้ว มันมีคนที่กดในไลฟ์เมื่อตอนบ่ายไม่ทันครับแล้วเขาก็ไปกดเอาในตะกร้าหลัก ตอนนี้ก็คือที่ไม่ได้รวมกับที่ขายไปอันนั้นน่ะ จบไปประมาณ 1,250 บ้านแต่ว่ามีคนไปกดอีก400 บ้าน วันนี้ในตะกร้าหลักไม่เหลือแล้วหมดเกลี้ยง รอนิดนึงนะครับหรือไปซื้อที่ ง่ายสุดที่มีแน่ๆเลยคือ CN
เอ๊ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงอะ พูดให้ชื่นใจดิ ถามพี่พีทค่ะ
ต้องออก 8อ่ะผมกะเวลา
แต่งหน้าทำผมเองไม่จริง ทำผมร้องแต่คืนนี้เลยสอบแอบ
ไม่แต่เขามีเวลาให้เรานอนตอนนี้ไง
แล้วมันดู
สองทุ่มครึ่งไง
ไม่จริงพรุ่งนี้ ทางนี้เลยไหมล่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
6 โมง
มาถึงที่โรงแรม
เร็วไปปะ
8 โมงนะครับ
ทางนี้เหรอพรุ่งนี้ ซ้อม ไหนดูซิ รายงานตัวใครจะตื่นมาตอนเช้า มาไหม เดี๋ยวไลฟ์ตอนเช้ามาไหม มาเจอกันมา มาก็มา ทำผมอะไรดีอ่ะพี่พีทพรุ่งนี้อ่ะ มีสองทางให้เลือกแล้วประเด็นคือพอมีหน้ามาเนี่ย เก็บอย่างนี้ใช่ปะ หรือเราจะเก็บแค่นี้เรียบๆเอาที่ปาดให้ปาดเรียบปื้บไป หรือว่าเราจะ เก็บหมดเหรอ พรุ่งนี้เราไปแล้วพรุ่งนี้กลับไปเราไปไลฟ์อะไรนะ
รีดูโค้ด
Oh my god
แล้ววันรุ่งขึ้นเขามีเป็นสปีก บนเวทียังไม่ได้ ดูไอ้นี่เลยอ่ะ list ว่างานคืออะไรเดี๋ยวจะนั่งอ่านคืนนี้แหละ
รวบตึง ชุดนี้อ่ะ ก็เก็บอย่างนี้ไง หรือ โอ้ยท้อ แต่ก่อนก็ทำแต่งหน้าทำผมเองได้เดี๋ยวนี้เป็นไรเอ่ยทำอะไรเองไม่เป็นสักอย่าง
แต่เขาเข้าใจหนูนะเพราะว่าช่วงหลังที่ให้คนอื่นทำผมให้มันก็
มันพี่พีท มันก็ง่ายอ่ะ
เขาทำได้ดีกว่าเราอะ
เอาพี่พีทเป็นไรอ่ะ
แล้วก็สบายด้วย
โทษนะหนูก็ทำได้เนาะพีทพูดไม่ดีเลย พีทพูดไม่ดีเลย นึกว่าแบบอ๋อหนูจะได้มีเวลาอย่างอื่นเขาทำได้ดีกว่าเรามันแย่เกินหนูทำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พี่พูดเกือบดีแล้ว โคตรจะแย่สังคมหล่อหลอม <laughs> พี่สังคมหล่อหลอมมาก แกล้งแกล้งแอบแอบ ซ้อมทำผม หรือ เก็บหมดอย่างนี้ สมมติแล้วผมงอกจะออกมาไหม สมมติเก็บหมด ซ้อมนะ อันนี้ก็ต้องเก็บอะดิ ก็จะยังวะ อันนี้เรายังไม่ได้ไหลหัวไง แล้วเราก็แอบแอบแกล้งแกล้ง ช่างทำผมใกล้ฉันไหม <laughs> ช่างแต่งหน้าใกล้ฉันเลยไง ก็อาจจะไม่เรียบร้อยเอากลับลงมาไหม ก็จะไม่เรียบร้อย พี่พีท
อืม
พี่พีทดูผมหนูดิ พี่พีทดูผมหนูเร็ว
ผมหนู เรียบออก
ไม่ดูข้างหน้า
อ๋อเนี่ยเหรอ เป็นเหมือนนี่ไงรันอะในชินอิจิอะ เป็นเหมือนในเรื่องโคนันอะ
ดู
ละรันคือใครในโคนัน
นี่ ผู้หญิงที่โคนันชอบ
โหรู้ได้ยังไงเก่งจังเลย เก่งจังเลย
เคสที่ท่านช่วยเคสหน่อย
ชินอิจิคือใคร
ใครเราจะไปรู้เหรอก็โคนันตอนโตไง
เก่งอะ ใครสอนเนี่ย
โทษนะตัวเองเคยดูเป็นคนเดียวไง แสกกาเลี้ยวเลียทัดหูสมมติถ้าแสกกาเลี้ยวเลียทัดหูแล้วดูอีหน้าหมา แล้วก็ล็อกนี้เหรอเหมือนเดิม เนี่ย ได้ไหม
เพื่อนโคนันชื่ออะไร
ชิโร่ เพื่อนคนนั้นชื่ออะไรชิโร่ไงตัวขาว
เพื่อนคนนั้นชื่อมารุโกะ
แล้วเพื่อนของเพื่อนชื่อนี่ธรรมจัง
ทำมาจังคือใครอ่ะ
อ่ะพี่พีถือเพื่อนมารุโกะไง หนูสั่งมีนาฬิกามารุโกะด้วย เลิศเนาะวันนั้นอะใช่ปะ นี่เหรอแค่นี้ใช่ปะแล้วข้างหน้าเก็บหรือยังไง
ก็อย่างนี้ก็น่ารักดี
ไม่เรียบร้อยอ่ะ มันไม่เรียบร้อยอ่ะ ปล่อยออกมาพี่ค่ะ แล้วถ้าอันนี้เก็บไปอย่างเงี้ย สมมติปาดไปอย่างงี้ มันจะทำยังไงให้มันเรียบร้อยพี่พีก็ไม่มีเวลามาช่วยหนูดูด้วย ให้ตัวนั่งรถมาตอนตี 4ไหม
ได้ตัว อยู่ในไลฟ์ใช่ไหม พี่บุ๋มเรียกแล้ว
ครึ่ง
เดินทางตั้งแต่ตอนนี้
ให้ตัวนั่งรถมาตอนตี 4ได้ป่ะ ไม่ทันด้วยตี 3อะ ตี 3ถึงนี่กี่โมง
พอดีพอดี
เออเห็นไหม แล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบกลับแล้วเราก็ต้องไปไลฟ์บรรณทิตาอีกอ่ะ
ตัวเที่ยวเสร็จพอดีนะแล้วตัวก็วิ่งมานี่หรือตัวออกมาตอนนี้เลยเพื่อไปเที่ยวคืนนี้ที่นี่
มีดูโค้ด อย่างนี้หรอ
แล้วก็ค่อยมาก็ได้
มันหนูจะทำ
ไปงานโรงพยาบาลพรุ่งนี้ครับ
หรือไม่เราก็ search คำว่า ร้านทำผมใกล้ฉัน แล้วก็เข้าไปบอกคุณพี่
โมเน่มาวันที่4ครับ
เก็บให้หน่อย ไม่ได้อะ หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้แล้วอ่ะหนูทำผมไม่เป็นแล้วแต่ก่อนยังทำเป็นอยู่เลย ถ้าเอาหนังยางรัดก่อนไม่ประเด็นคือมันไม่เห็นข้างหลัง แล้วผู้ชายเขาก็จะไม่เข้าใจ ว่าแบบผู้หญิงต้องการอะไรนึกออกปะ เธอเข้าใจฉันปะ มีเรารัดก่อนปะใครเป็นช่างทำผมในนี้แสดงตนเดี๋ยวนี้ ใครเป็นช่างทำผม แสดงตัวหน่อยจ้า ทำยังไงเอ่ย เราเก็บอย่างนี้เราก็ อย่างนี้เหรอ ก็จะไม่สวย กิฟก็ไม่ได้เอามาถ้ากิฟเอามาก็ยังใช้ก็ยังเอามาแปะกันได้เนอะลืม แล้วผมก็สั้นนึกออกปะ ใส่ชุดเดทยาวค่ะ เราต้องเตรียมตัวแต่คืนนี้เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราไม่ได้ ทำทีละข้าง แล้วยังไงนะ ไม่ดีเลย ตอนนี้ฉันว่าผมงอกเด้ง นี่ใช่ผมงอกปะ นี่ใช่ผมงอกปะ ไม่เป็นทรงปล่อยดีกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มันต้องมีกีฟเนาะ เอาใหม่ ได้ปล่อยเชื่อไหมเก็บข้างหน้าเหมือนเดิมไม่ได้เอาโวมา มีริบบิ้นดำ เซเว่นมีอะไรนะ
หนูไม่มีที่หนีบผมมาเหรอ
มี
อ๋อ ก็โอเคแล้วนี่
โอเคอะไรอะคะ
เดี๋ยวมันก็ตรงอ่ะ
มันไม่ได้แค่ตรงสิพี่พีทหัวมันกระเซาะกระเซิงอะ สมมุติอย่างนี้
ตัว ตัว
แล้วเก็บอย่างนี้เหรอ แล้วข้างหลังทำอะไรอะผูกริบบิ้นเหรอ
ตัว
ริบบิ้นดำเหรอริบบิ้นดำไม่เหมาะปะ ฮะ
เป็ด เป็ด บุ๋มเป็ดมา เป็ด
ไม่มีโบอ่ะ น้องแก้มไม่มีโบ หรือทำอย่างงี้มันเละอ่ะ
ทุกคนตลกอ่ะทุกคนที่แบบ ช่วยกันพยายาม แนะนำว่าบุ๋มต้องทำอะไร
ริบบิ้นดำได้ไหม พี่พีริบบิ้นดำอ่ะน่าเกลียดปะ
ไม่ น่าเกลียดได้ยังไง
นี่หนูมีริบบิ้น หนูมีริบบิ้นอยู่2อัน <laughs> ถ้าเลยไม่ต้องทานอาจจะแปลกไปนิดนึงนะคะ
อาบน้ำแล้วนะ
สมมติอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมถ้านี้ก็จะแบบ โอเคเริ่มเรียบร้อยละ โอ้โห โทษนะ ความยุ่ยนี้ก็อาจจะผูกไม่ได้ จบ ก็ผมพันกันเอง พันเป็น แล้วก็พันหนังยางก็จบ อันนี้แกล้งๆอะดูก่อน สมมติแกล้งข้างหลังเป็นยังไง ข้างหลังอาการเป็นยังไง ข้างหลังเป็นยังไง พันแล้วเอาหัวตุดผมตัวเองอันนั้นพันหลอกๆคร่าวๆไม่ work ได้ สวยหรือสวย สวยแล้วสวยแล้วหรือสวยแล้ว เรียบไป โอเค พี่ปล่อยตัดสินใจหนูตัดสินใจแล้วทุกคนเลิก หนูปล่อยผมจบ ปล่อยพอปล่อยแล้วก็ข้างหน้าเรียบๆแล้วก็ เก็บตรงนี้จบ เฮ้ย คือผมมันสั้นเห็นปะ ผู้ชายอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปตายฉันไม่อาบบ้างละ รวบเหรอ ไม่เข้ากับชุดปะ หืม ไม่เข้ากับชุดอะรวบอะ แล้วห่างมาก็มีอยู่แค่เนี้ย เนี่ย ไม่ดีเลย จริงหนูว่าหนูปล่อยดีกว่า เนาะ จบที่ปล่อย ทำงี้ นี่ก็น้อยเกิน จริงจบ ระหว่างรอพี่พีท คัดหูปล่อย ปล่อยใช้เวลาน้อยจริงปล่อย เป็นสิวสาวเห็นปะ ไปเห็นเขาวิธีการทำผมมาใหม่อยากลองเดี๋ยวก่อน อ๋อเขาต้องใช้ที่ม้วนเนอะ ฉันเห็นไหมเขาทำอย่างเงี้ยที่ม้วนอะ แล้วเขาก็ทำอย่างนี้เลยสักอย่าง อย่าหาทำปะ แล้วเขาทำแบบอะไรประมาณเนี้ยแล้วผมมันก็แบบ ผมมันก็จะเป็นที่ดีกว่านี้ที่ไม่ใช่ทรงเนี้ยเขาน่าจะผมยาวปะเขาใช้ที่ม้วนอีกแบบหนึ่งมั้ง เห็นป้าที่เขาบอกอะ ที่ทำผมเหมือนสาวเวียดนามอะไรสักอย่างอะ แล้วก็บิด บิดทางนี้วะ เออน่าจะใช่ แต่ผมฉันสั้นไป ยกโคนอะ อันนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ หรือจะทำผมหยิกพวกนี้ แต่ทรงนี้อาจจะยังไม่ใช่ ก็อาจจะยัง โอเค ก้อนนี้ ก็อาจจะยังนะ ยัง ก็อาจจะยัง ไม่ใช่ ตอนนี้เหมือนหัวเห็ดเลย แต่มีเขาสวยอยู่นะทำเล่น บิดไปด้านซ้าย บิดไปด้านซ้าย บิดทางไหนอะแม่ เห็นมีใครเห็นเหมือนที่หนูเห็นปะ คลิปอะเขาทำแล้วสวยเลยข้างหน้าจริงๆแต่เขาหมุนทางไหนไม่รู้จำไม่ได้อะ ตั้งแกนตรงแล้วบิดไปฝั่งตรงข้าม แต่มันต้องเป็นที่ม้วนเนาะหรืออันนี้ก็ได้ เอาใหม่อีกทีนึง ตั้งแกนตรงมันต้องม้วนก่อนปะ แล้วบิดไปฝั่งตรงข้าม นี่ตรงข้ามปะ ก็ เอ้ย